ผมนายอัฐพล ดเลย์ไธสง รหัสนักศึกษา 67171110584-7 ครับ วันนี้ผมจะมาคิดวิธีคิดดอกเบี้ยเรื่องรถยนต์นะครับ การเข้าใจวิธีคิดดอกเบี้ยรถยนต์เป็นสิ่งสำคัญ ที่จะช่วยให้คุณสามารถคำนวณยอดรวมทั้งหมด และประเมินค่าใช้จ่ายทั้งหมดได้อย่างแม่นยำ อีกทั้งยังช่วยให้คุณสามารถวางแผนจัดการเรื่องเงินได้อย่างเป็นระบบ สำหรับวิธีคิดดอกเบี้ยรถยนต์มีดังนี้นะครับ คำนวณดอกเบี้ยรายปี ยอดจัดไฟแนนซ์ อัตราดอกเบี้ยเท่ากับยอดดอกเบี้ยรายปี คำนวณดอกเบี้ยรวม ดอกเบี้ยรายปี จำนวนปีที่ผ่อน เท่ากับยอดดอกเบี้ยรวมทั้งหมด คำนวณยอดเงินทั้งหมด ดอกเบี้ยรวมบวก ยอดไฟแนนซ์ ยอด ขอโทษครับ ยอดจัดไฟแนนซ์เท่ากับยอดเงินทั้งหมดที่ต้องจ่ายจริง คำนวณค่างวดต่อเดือน ยอดเงินทั้งหมด หารจำนวนเดือนที่ผ่อน เท่ากับค่างวดในการผ่อนต่อเดือนนะครับ การรีไฟแนนซ์ช่วยลดดอกเบี้ยได้ไหม การรีไฟแนนซ์เป็นหนึ่งในการที่ช่วยลดดอกเบี้ยได้ โดยเฉพาะเมื่อคุณพบธนาคารหรือสถาบันการเงินที่ใช้เงื่อนไขดีกว่าสถาบันการเงินเดิมอย่างไรก็ตามก่อนที่จะตัดสินใจรีไฟแนนซ์ควรพิจารณาปัจจัยต่างๆอย่างละเอียด ไม่ว่าจะเป็นยอดเงินต้นที่เหลืออยู่ ระยะเวลาผ่อนชำระที่เหลือ และค่าธรรมเนียมในการรีไฟแนนซ์ รวมถึงอัตราดอกเบี้ยที่รับได้ แล้วค่อยตัดสินใจรีไฟแนนซ์ครับ ดอกเบี้ย ถ้าถามว่าดอกเบี้ยรถใหม่โบ๊ะได้ไหม จะมีอย่างนี้ ดอกเบี้ยรถใหม่ในปี 2567 ส่วนใหญ่แบบลดต้นลดดอก ซึ่งเอื้อประโยชน์ต่อผู้ที่ต้องการโบ๊ะหนี้ก่อนกำหนด เมื่อคุณชำระเงินเพิ่มเติมนอกเหนือจากค่างวดปกติ ส่วนที่เกินจะถูกนำไปหักจากเงินต้นโดยตรง ทำให้ดอกเบี้ยในงวดถัดไปลดลงครับ การโปะหนี้จึงเป็นวิธีที่ดีในการประหยัดดอกเบี้ยและลดระยะเวลาการผ่อนชำระนะครับ และผลสรุปข้อความ อัตราดอกเบี้ยรถยนต์ใหม่ 2567 มีการเปลี่ยนแปลงที่เป็นประโยชน์ต่อผู้บริโภคมากขึ้น ด้วยระบบดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอก และนโยบายส่วนลดสำหรับการปิดบัญชีก่อนกำหนด นอกจากนี้การเข้าใจวิธีคิดดอกเบี้ยรถยนต์นะครับ และทางเลือกต่างๆ เช่น การโปะหนี้หรือการรีไฟแนนซ์ จะช่วยให้คุณสามารถบริหารสินเชื่อรถยนต์ได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ สำหรับสินเชื่อเช่าซื้อรถที่มีการคิดดอกเบี้ยแบบคงที่ เมื่อนำมาคำนวณดอกเบี้ยลดต้นลดดอก หรือดอกเบี้ยลดต้นลดดอกนะครับ ที่เขากำหนดไว้คือไม่เกิน 10% ต่อปีครับ ใช่ ทั้งนี้อัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงของสินเชื่อรถยนต์ใหม่ TTB ได้อยู่ที่ 5.21% ลบ 0.00% ต่อปีครับ ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ